เฉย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  เย้ ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ มันคือปลาอะไร
ปลาเข่งน้อย
อืมปลาหมอปลาหมอเล็กครับ นี่ได้หลายตัวแล้วฮะ
เปลี่ยนที่เลยนะทีนี้แม่ง ปลาวายครับ โอ้ผีแบบยาว
หมดแล้วมั้ง
ครับ ครับ ครับสวัสดีเช้านี้ ครับ สำหรับการกักตัวเป็นการกางเต็นท์ที่ยาวนานที่สุดครับวันนี้บรรยากาศเดี๋ยวค่อนข้างครึ้มนะครับ ครึ้มมากเลยครับฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานห้าโมง นะตกปล่อยแล้วก็ตกหยุดตกหยุด เนี่ยช่วงบรรยากาศ นี่กำลังชาร์จไฟเข้าหม้อนะเพราะมันไม่มีแดดนะครับ เนี่ยบรรยากาศวันนี้นะฮะสำหรับ การกางเต็นท์ที่ยาวนานที่สุด กางแบบยาวเลยฮะจนแบบ หายอยากแน่ๆครับ เข้าวันที่แปดของการกักตัวสิบสี่วันนะครับ นี่สำหรับอาหารมื้อเช้ามื้อนี้ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆฮะ อี พี จะทำแบบ อี พี สั้นๆนะครับจะทำไม่ยาวบางทีทำยาวไปก็ทุกท่านอาจจะยาวไปก็อาจจะรำคาญเราจะถ่ายเป็นบรรยากาศเรื่อยๆให้ชมนะครับ ว่ามีอะไรมั่งไปดูที่ว่าแต่ละวันเราทำอะไรมั่งนะครับ นี่ฮะ ชั้นวางเราทำเองนะฮะ ก็เนี่ยอาหารเช้าวันนี้ สำหรับลูกชาย ง่ายๆครับวันนี้หุงข้าวตอนตอนค่ำไว้หม้อหนึ่ง เหลือครึ่งประมาณครึ่งนะฮะแล้วก็ มาอุ่นเสร็จแล้ว ก็เลยตอนนี้กำลังชาร์จไฟ นะครับ ภาพ ภาพ ครับ ยามเย็นวันนี้ครับตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีแล้วครับวันนี้ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ เข้าวันที่แปดแล้วของการกักตัว วันนี้เมนูนี้นะครับเนี่ย ทอดมันหัวปลีครับ นี่เมื่อวานเราไปเก็บมาตรงที่ตรงบ่อปลามาได้สามหัวเมื่อวานก็ เช้าเมื่อวานเมื่อเช้า ทำแกงไปเนาะ หัวหนึ่งเนี่ยตอนเย็นเราก็ทำเป็นทอดมัน นะครับ ง่ายๆครับ ทอดมันหัวปลี นะครับ สำหรับเย็นวันนี้ ข้าวหม้อนึงนี่นะฮะตอนนี้เรากำลังชาร์จไฟอยู่ นี่ฝนกำลังตก ช่วงสี่โมงนี้ นะครับ ตกมาตอนบ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสาม ครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกันครับเขยเซกาพาชมเนาะ บรรยากาศในสวนยางนะฮะตอนนี้ นี่ครับ บางคนก็คิดว่าผมมาเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวนะครับ จริงๆอยากจะเข้าบ้าน มาตั้งแต่วันที่ห้าไม่ได้เข้าอสม แจ้งบอกให้มาที่เถียงนาเลยแล้วก็เออมา ก็ มานอนอยู่ ที่นี่แหละครับ รถก็จอดอยู่นี่นิ่งตั้งแต่ติดลมยังไม่ได้ออกไปไหนเลย นะครับ เนี่ยเป็นรอย เละเลยครับ ต้องพึ่งล้างอัดฉีดแล้วแหละ แบตก็ออกเพราะว่า เราไม่ได้เอาแบตมาเลยต้องถอดแบตจากรถเพื่อมาใช้ไฟกลางคืน เนี่ยอย่างเช่นพัดลมสิบสองโวลต์ แต่วันนี้ไม่มีแดดเราก็จำเป็นต้องพึ่งเครื่องปั่นไฟไปก่อนเนี่ย ช่วงนี้ก็ มีแบบ แบบนี้คือเราหุงข้าวไปก่อน เนี่ย เถียงนาจริงๆครับเถียงนาน้อยแต่พอดีเรามีอุปกรณ์เต็นท์อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ต้องไปหาอะไรเรามีอยู่แล้วครบเรามาถึงก็จัดการได้เลย กักตัวก็อยู่เถียงนาก็ไฟเฟยเรามีพร้อมไม่ใช่ว่าเราซื้อใหม่อะไรใหม่นะครับเรามีอยู่แล้วนะครับบอกก่อน บอกก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะนะ จุดตรงนี้จริงๆไม่ใช่ว่าเราเพิ่งซื้อใหม่อะไรใหม่เรามีอยู่แล้วนะครับต้องเน้นๆนิดนึง ฟ้าก็ร้องครึมๆครึมอยู่ก็ เราก็ไม่ได้ใช้เน็ตอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เราบันทึก ภาพด้วยกล้องโทรศัพท์อยู่แต่ก็เสียงกันฮะ นี่ฮะบรรยากาศ ห้องน้ำ ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปอาจจะ ทำว่า มีอะไรมั่ง เริ่มต้นจากตรงไหนผมจะพาดูว่าที่ผมมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ห้าที่หกทำอะไรไปมั่งนะครับนี่ฮะจุด ที่เราอยู่กัน บอกก่อนนะฮะ ไม่มีน้ำใช้นะครับ ต้องขนมาจากบ้านไฟฟ้าก็คือโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งแต่นี่ไม่มี ก็แบบมีแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ถอดออกจากรถ นะครับแล้วก็มีเครื่องปั่นไฟที่เรามีอยู่แล้ว เอาไว้ชาร์จเช้าเย็น แค่นี้แหละครับแต่เกิดถ้ากลางวัน เราใช้ไฟคือหนึ่งเราต้องใช้โซลาร์เซลล์เพราะลูกชายต้อง ต้องเรียน ออนไลน์ด้วยครับวันนี้หยุดวันแม่ ก็เลยโชคดีไปไม่งั้นสายต้องได้ปั่นไฟทั้งวันแน่ครับ น้ำมันวันละลิตรบอกก่อนนะเช้าเย็นนะครับวันละลิตร ลิตรก็คือหนึ่งขวดโค้กเป๊ปซี่น้ำอัดลมฮะ นี่แหละประมาณหนึ่งลิตร ผสมสองทีไว้นั่นนะฮะ ก็เช้าเติม ตกค่ำตัวอะไรคือปล่อยยิงยาวเลยครับไม่ต้องดูเลย แค่นี้ก่อนครับวันนี้ครับ บรรยากาศช่วงค่ำ ช่วงเย็นนะครับ หกโมงตอนนี้นะฝนเพิ่งหยุดตกครับวันนี้ตกทั้งวันครับ แฉะหมดเลยครับเปียกหมดเลย ดูดิครับ ทางเข้าที่เรา นอนเถียงนากัน วันที่แปดแล้วนะครับเข้าวันที่แปดแล้ว วันศุกร์วันที่แปด ติดตามชมกันต่อไปครับ บรรยากาศ